กรงขังแห่งตัณหา ตอนที่ 6 กรงขังที่มองไม่เห็น ผู้เล่าน้ำเสียงเรียบเย็นแต่บาดลึก คุกที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่คุกที่ทำด้วยกรงเหล็กหรอกครับ เพราะคุกแบบนั้นเรายังมองเห็นขอบเขตของมัน เรายังรู้วันที่จะได้รับอิสรภาพ แต่คุกที่วินกำลังติดอยู่ มันสร้างขึ้นจากความรัก ความหวังดี และคำว่าวงตระกูล มันมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่มันแข็งแรงยิ่งกว่าเหล็กกล้า และไม่มีกุญแจดอกไหนไขออกได้ นอกจากความตาย หลังจากเหตุการณ์ที่วินเผลอตวาดใส่ฟ้า ความรู้สึกผิดกัดกินใจเขาจนนอนไม่หลับ วินรู้ตัวแล้วว่าเขาเอาไม่อยู่ เช้าวันนี้วินตัดสินใจโกหกแม่ว่าไปตรวจงาน แต่จริงๆ แล้วเขาแอบมาที่โรงพยาบาลเอกชนแผนกจิตเวช เขานั่งรออยู่หน้าห้องตรวจด้วยท่าทางกระสับกระส่าย สวมแว่นตาดำและหมวกแก๊ปเพื่ออำพรางใบหน้า กลัวว่าจะมีคนรู้จักมาเห็น เสียงประตูเปิด เสียงพยาบาลเรียก เชิญคุณวินัยค่ะ วินเดินเข้าไปในห้องตรวจ พบกับจิตแพทย์วัยกลางคนที่ดูใจดี ทันทีที่ประตูปิดลง เหมือนเขื่อนที่วินกลั้นไว้มันพังทลาย เขาเล่าทุกอย่างให้หมอฟัง เรื่องความเครียด เรื่องแม่ เรื่องความสัมพันธ์ และเรื่องพฤติกรรมทางเพศที่เขาควบคุมไม่ได้ เขาเล่าไปร้องไห้ไป เหมือนเด็กหลงทาง เสียงหมอ นุ่มนวลเข้าใจโลก
คุณวินครับ สิ่งที่คุณเป็นเขาเรียกว่ากลไกการรับมือความเครียดที่ไม่ถูกต้องครับ มันคืออาการป่วยไม่ใช่สันดานเลว คุณไม่ได้บ้า และคุณรักษาได้ครับ หมอจะจ่ายยาปรับสมดุลสารเคมีในสมองให้ และเราต้องทำจิตบำบัดควบคู่กันไป
คำคำนี้เหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจวิน วินรับถุงยามาด้วยมือที่สั่นเทา แต่มันเป็นการสั่นด้วยความหวัง เขาขับรถกลับบ้านด้วยหัวใจที่พองโตเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เขาคิดในใจว่า รอผมหน่อยนะฟ้า รอผมหน่อยนะแม่ ผมกำลังจะหายแล้ว ผมกำลังจะเป็นคนปกติแล้ว เสียงรถเลี้ยวเข้าบ้าน เสียงเปิดประตูบ้าน บรรยากาศเปลี่ยนเป็นความเงียบสงัดที่ผิดปกติ วินเดินเข้าบ้าน ซ่อนถุงยาไว้ในกระเป๋าเอกสารอย่างมิดชิด แต่ทันทีที่ก้าวเข้ามาในห้องรับแขก เขาพบกับแม่ที่นั่งรออยู่บนโซฟา ทีวีไม่ได้เปิด ไฟในบ้านเปิดสว่างจ้าจนแสบตา บนโต๊ะกระจกตรงหน้าแม่ มีซองใบเสร็จรับเงินจากโรงพยาบาลที่วินเผลอทำร่วงไว้ในรถเมื่อวาน หรือใบเสร็จเก่าที่แม่ไปค้นเจอ วางอยู่ วินเสียงตกใจเล็กน้อย
แม่ ยังไม่นอนเหรอครับ
แม่เสียงเย็นชา นิ่งเรียบจนน่ากลัว
ไปไหนมา
ก็ไปตรวจงานไงครับแม่ ผมบอกแม่แล้ว
โกหก แม่โทรไปที่บริษัท เลขาบอกว่าวันนี้วินลางาน แล้วนี่มันคืออะไร
เสียงแม่ปาซองยาที่ไปรื้อมาจากกระเป๋าอีกใบ ลงบนโต๊ะดัง ปึก วินหน้าซีดเผือด เลือดในกายเย็นเฉียบ ถุงยาที่เขาเพิ่งได้มา ถุงยาที่เป็นความหวังเดียวของเขา ตอนนี้มันวางอยู่ตรงหน้าผู้คุม แม่เสียงเริ่มสั่นเครือมและเกรี้ยวกราด
ยาต้านซึมเศร้า ยาระงับประสาท นี่ลูกแม่เป็นบ้าไปแล้วเหรอวิน
วินพยายามอธิบายเสียงอ้อนวอน
แม่ครับ ฟังผมก่อน ผมไม่ได้บ้า ผมแค่เครียด ผมนอนไม่หลับ หมอเขาบอกว่า
แม่ตะคอกแทรก
ไม่ต้องมาอ้างหมอ แกเครียดอะไรนักหนาฮะวิน แม่เลี้ยงแกมาดีขนาดนี้ แกมีทุกอย่าง บ้าน รถ หน้าที่การงาน แฟนสวยๆ คนอื่นเขาอิจฉาแกกันทั้งซอย แล้วแกจะเป็นบ้าเนี่ยนะ แกไม่อายเขาเหรอ
เสียงวิงในหูตินนิตัส ดังขึ้นมาอีกครั้ง จี๊ดดาด แรงกว่าทุกครั้ง วินร้องไห้เล็กน้อย
แม่ครับ มันคือโรคครับแม่ มันรักษาได้ ถ้าผมกินยา ผมจะดีขึ้น
โอ้ยอกอีแป้นจะแตก ถ้าป้าจิตข้างบ้านรู้เขาจะเอาไปนินทาว่าไง ลูกชายป้าอุ่นเป็นบ้าต้องกินยาระงับประสาท แกจะให้แม่เอาหน้าไปไว้ที่ไหนวิน แล้วหนูฟ้าล่ะ ถ้ารู้ว่าแกต้องกินยาพวกนี้ เขาจะกล้าแต่งงานกับแกไหม แกอยากให้งานแต่งล่มเหรอ
คำว่าหน้าตา ขี้ปากชาวบ้าน งานแต่ง แม่ไม่ได้ห่วงว่าข้างในใจวินเจ็บปวดแค่ไหน แม่ห่วงแค่ว่า ภาพลักษณ์ของครอบครัวจะเป็นรอยด่างพร้อย วินยืนมองแม่ที่กำลังร้องไห้ฟูมฟาย ความหวังที่เขาหอบหิ้วมาจากโรงพยาบาลกำลังถูกน้ำตาของแม่ละลายจนหายไป เขาเหนื่อย เหนื่อยเหลือเกินที่ต้องสู้กับความไม่เข้าใจนี้ วินคิดในใจว่า
ถ้าการที่ผมอยากหายป่วย มันทำให้แม่เสียหน้า งั้นผมยอมป่วยต่อไปก็ได้ครับแม่
เสียงวินเดินไปหยิบถุงยา เสียงแกะแผงยา เสียงเทยาลงชักโครก ซ่า ช่า วินเดินกลับมาหาแม่ วินพูดด้วยน้ำเสียงที่ตายด้านไร้ความรู้สึก
พอครับแม่ หยุดร้องได้แล้วครับ ผมทิ้งหมดแล้ว ผมไม่ได้เป็นบ้า ผมปกติดี แม่พอใจหรือยังครับ
แม่ยิ้มทั้งน้ำตา
ดีมากลูก ลูกแม่เก่งอยู่แล้ว แค่เครียดนิดหน่อย พักผ่อนก็หาย อย่าไปเชื่อหมอมันมาก มันอยากขายยา เชื่อแม่สิวิน แม่รักวินที่สุดนะลูก
แม่เข้ามากอดวิน กอดที่วินรู้สึกเหมือนถูกงูเหลือมรัดจนกระดูกแตกละเอียด คืนนั้นวินกลับเข้ามาในห้องนอน เขาไม่ได้กินยาที่หมอให้ ความเครียด ความเศร้าและความผิดหวัง ตีกลับรุนแรงเป็นทวีคูณ กรงขังที่มองไม่เห็น ถูกล็อกกุญแจแน่นหนาแล้ว และวินรู้ดีว่า มีเพียงสิ่งเดียวที่จะช่วยให้เขาผ่านคืนนี้ไปได้ เสียงแจ้งเตือนข้อความมือถือ ดนตรีเปลี่ยนเป็น dark ambient ที่มืดมนและน่ากลัวที่สุด วินหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เขาไม่ได้โทรหาฟ้า ไม่ได้โทรหาหมอ แต่เขากำลังพิมพ์ข้อความหาเอเย่น หายาปลุกเซ็กส์ หรือหาคู่นอนแบบ hardcore ดวงตาของวินในกระจกเงาเปลี่ยนไปแล้ว มันไม่ใช่แววตาของคนสู้ชีวิตอีกต่อไป แต่มันคือแววตาของสัตว์ร้ายที่บาดเจ็บและพร้อมจะทำลายทุกอย่าง รวมถึงทำลายตัวเขาเอง